พับ ตรงนี้ ถ้าเราเผื่อไว้2 นิ้วกว่าเนี่ย
รีดพับ
พับด้านเดียวนะ เวลาพับก็พับเข้าในเราก็ขีดเส้นไว้กันลืม ประมาณ3 ขีด
3 ขีด
รีดพับมีกงมีกาก็ติดไปเลยไม่เป็นไรก็ต่างก็
ติดด้านในใช่ไหมแล้วก็พับเป็น
ใช่ใช่ต่างคนต่างพับเข้าด้านในนะอันนี้ผ้ารอง
ค่ะ นี้ผ้ารองบอกกระเป๋า
ทีนี้ ผ้ากุ้นปากกระเป๋า ส่วนมากเวลาเราตัดมามันจะมีผ้าริมอย่างเงี้ยเราก็เอาริมมันมาใช้เลยเนี่ยริมผ้าไว้จะได้ไม่ต้องหนานะ
ค่ะ
ถามว่าริมผ้ากุ้นนี่ใช้ กี่นิ้ว เนี่ย ตรงนี้ อย่างน้อยคือต้องใช้ให้มันเกินปากพอประมาณสัก8 นิ้วแต่เราให้ตัด8
8 นิ้ว
ครึ่งเลย8 ครึ่งปลอดภัยนะ
ค่ะ
8 ครึ่ง ตัวนี้พอไหมตัวนี้8 ครึ่งเนี่ยน่าจะพอเอาแผ่นเดียวเพราะว่าริมตัวนี้จะไม่ค่อยสวยมันริมนี้เห็นไหม เราก็เลือกริม ทีนี้ผ้ามันมีเท่านี้เราก็เอาเท่าที่มันได้คือนะเราก็ดูด้านสมมติว่านี้ด้านนอกแล้วก็ขีดให้ตรงแล้วก็เอาไว้พับ
ความกว้างมันเท่าไหร่อะครูนิ้วเท่าไหร่
คือนิ้ว2 ถึง 3 ขีดได้เพราะผ้าเราก็จะ ไม่เกินนิ้ว3 ขีด
ค่ะ
พับเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าผ้ามีริม เราพับริมเดียวอย่างเงี้ยรีบพับริมเดียวนะ
ค่ะ
แต่ถ้าผ้ากรณีไม่มีริมเราต้องพับทั้งสองทาง
อืม
ทีนี้หนูไปรีดที่เราขีดนี่แสดงว่านี่คือด้านนอกเราก็พับตามเส้นไป ไปรีดพับสองอย่างก่อนที่จะนำไปเย็บนะ
อันนี้กับอันนี้
ไปรีดเลย